ก็บ่เห็นขึ้นจักคนบัดเอ้า ย้อนลงมาอีกเลยบัดนี้ มาเข้า ทุติฌานจ้ะ เอ๊ะก็บ่มีอีกบัดนี้ เป็นอีหยังล่ะคือเป็นจังซี่ บัดได้แท้มันกายมันเป็นอ่ามันเป็นทุกขังแล้วจ้ะถ้าอนัตตาอาตมาสื่อสารได้อยู่แล้ว
อืม อืม
มันเป็นไปกับพวกทุกขังอนิจจังมันมันเวียงแหละไม่จ้ะ
อืม
มันแบบรุนแรงแบบ อาตมาก็เริ่มเห็นแล้ว เออจังซี่ก็ใครอยู่ แง่ใจน้ำที่จบมาแล้วจบมาแล้ว ต่อไปการไปสื่อสาร ไปน้ำผู้ น้ำทาง การไปสื่อสารเอาเลข
อืม
คนเอาเลขได้เด้ แต่ว่าต้องขออนุญาตอ่า
บ่บ่บ่คันได้คักปู่ขออนุญาตบาดคำ บ่คันได้คักดอกไปเลาะภูเขาควายย่างจนขาห้อยเบิดแล้วดากห้อยเบิดแล้วนี่ ย่างไปภูเขาควายฝั่งลาวน่ะ
บอกหาแตกอย่างครูบาเขาเจ้าโทรมาอาจารย์อันผู้ใดดีอันเอฟเออันอันยูทูบครูบาบอกเออนั่นล่ะนั่น พร พารวยแหละอัน
เออ
เบิ้งให้ในเด้อหันดอกจะน้อยร่วมเป็นร่วมน้ำแถวเหมือนได้เห็นดอก ดีบ่หยังบ่เอาน้ำในบ่วงล่างหน้าบ่อ่างหินน้อยมันน้ำกระดาษน้อย
เออ
จ้า
แม่นบ่เขารายงานมากูเบิ่งอยู่กูจะห้ากูไปหาที่แตกอีหยัง
เฮ้ย
เออสิเป็นนะสิไปนำ
ดอกจะลืมได้เขา เขารายงานมาตลอดได้อ้วน
เออสิไปนำจับผีกองก้อยแหม
ปวด ปวดขาว่าซั่นปู่
เออ
ปากข้างมึงทายเขาปากข้าง อ่าประตูสุประตูโค้งบ่
ค่ะ
ปากข้างเขาเขากล้วยบ่เขารายงานได้หาอาจารย์
อ่า อืม
พูดน่ะบ่แม่นหน่อยด้วยอ้วน
จ้า
อืม
รายงานมาหาหน่อยอ้วน
อืม
จ้า
ครูบาแอได้มันไปพักอยู่ครูบาแอ
อาจารย์แอร์นั่นละ
อืม
วัดอยู่ข้างทางนั่น
จ้าแม่นอืม
อืม
โอ้จัก
เย้
เออคักเนาะ
ยเขารายงานมาตลอด
เออเออ
อืม
มันฤาษีมีบ่มันอยู่ฝากอาจารย์วัดอาจารย์แอร์ขวามือน่ะ
ค่ะ
อืม
เออเขาให้บอกกันหลวงพ่อพี่หลวงพ่อเห็นแล้ว
อืม อืม
เลยมึงไปไม่ได้หรอก
อืม
เดี๋ยวหลวงพ่อมีสภาพไปเบิ่งของเจ๋งกว่าท่านอีกนะ
โอ้
อืม
จะเก่งบ่เก่งย่างจนปวดขา
บ่รอดไปบ่ได้บ่ได้ บ่ได้ไปบ่ได้ไปยังสั้นไป
บ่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 อยากย่างหรอกปู่
บ่ได้ไปยังสั้น
บ่โอ้ยบ่ย่างแล้วเด้
บ่ต้องย่าง
หอเหินเดินอากาศรถ
เอารถคันนี้ไปได้รถคันติจะมีเจ้าที่บ่
บ่บ่มี
บ่
ไปเฮ็ดบ่ไปเฮ็ดบ่มันเสียหลายเจ้าที่ที่
ก็บ่หลายปานใดดอกปู่มันหั้งเสียเวลาบ่บ่รู้คือกัน
พอสามพันบ่
ปู่ก็พาจุ่มงวดรถโลดงวดนี่
บ่ได้ เออพาจุบงวดรถจะได้
ยังยังบัตร
โอ้ยยังหลายอยู่เด้ปานนั้นว่าสิพาปิดตั้งแต่เดือนใดเป็นปีแล้วทันได้ปิดได้อยู่นี่
เอา
มันเป็นบ้า
เออใกล้แล้วตัวนี้นะเดือนอ้ายเดือนนี้นี่
เออเดือนนี้แหละปู่ว่า
เดือน
นี่แล้วเด้อ
สิ
ว่าเข้าว่าอย่างนี้เนาะเข้าว่า
อ่า
แม่นปู่
อย่างนี้อย่างนี้เนาะ
เอ้า
แม่น
เข้าว่าว่าข้างหน้าเนาะ
อืม
ผ้าผ้าหมดมันจะเทื่อแน่
จบเลยเนาะข้างหน้าเนาะ
จบเลยแม่ปู่จบจบแล้วสิพาข้ามลาวแล้วน่ะ
ปู่
อืม
พาปู่ไปโผดเรา
จะพาไปฮะ
เอาปู่ไปโผดเรา
มึงจะจักไผล่ะ จักมึงจักกูว่ะ
จักไผสิพูดไผละติ
อืม แถวนั้นเห็นกูได้บ่อีน้อย
เออ
จ้ะ
พระเรือพระรุ่นยมทูตอยู่ต้นหมู่กูอยู่แถวนั้นน้อย
อืม
ไปทั่วประเทศกู
โอ้ครูบาแอกก็บ่ธรรมดาเด้ปู่คนบ่ขาดสายคือกันเด้คนไป
โอ้ยเพิ่นว่าว่าไปหลายว่ามันยาวขี้ข้านเว้าทั้งคน
อืม
เป็นหยังขี้ข้านเว้า บ่บ่
อืม
สู่เมืองไทยบ่ได้น้อย
อืมบ่
อยู่ไส ก็บ่คือเมืองไทยดอก
บ่คักมันบ่ปู่
กินข้าวก็กินบ่แซ่บไปกินข้าวบ้านเพิ่นปล่อยเลยตามสบาย
อืม อืม
ลูกไปร้านจะหาไม่หายก็ได้ปล่อยไป
อืม
บ่สู่เมืองไทยดอก
อืม
เมืองไทยเฮาม่วนกว่าน่ะ
อืม
เงินก็เงินเมืองไทยน่ะอยู่อยู่เมืองไทยนอนอยู่ไสก็อยู่อยู่ได้
อืม
ลำโพงอยู่ภาคถ้าคุณนอนบ่ได้เด้ซ้อม
อืม
แลมองจ้อง
อืม
เด้มาจังไดนี่ มีวีพาสปอร์ตมีวีซ่าอยู่บ่หรือมาจังไดนี่ ลักลอบหรือย่างจุนจ้านก็บ่ได้เด้
อืม
อันตาซอกตาแสงในบ้านทั้งบึงหั่น
อืม
เออกูอยากหา โอ้กูแล้วว่าโอ้ยกูขึ้นเส้นนึงเลยเด้
เออ
ย่อเลยเด้นี่
เออ
ย่อเลยเด้นี่
อย่าเลย
กูกูขึ้นเลยเด้กูย่อเลยว่า มันนี่กูหวนเลยเด้มันนี่ปัดใจใครเด้ กูเห็นรถคันนี้หัวใจหักภาพกูดังห้วยโจรบ่คือจังไดวะ คือกูฝันว่ะวะ
ปัน ไปลูกหลานโทรมาตั้งสามเทื่อพอปูยังบ่รับ
โอ้กู กูซองมันยังรถเด้กูซองมึงอย่างต่างกันเด้
เออ
เออเออไปรีซองมึงอยู่แล้ว
นี่ซอง
ที่ซองเบิ่งคุณเนาะปู
เจ้าว่ามารับเบอร์ลูกหลานนะ
เอาละเนี่ย
อืม อืม
เอากินนะลูก
อืม อืม
แตงโมลูก
กินลูกกิน
อืม
เอาวัน
เอาอีดี เอาอีดี
เอาแม่เลิกกินแม่นี่แม่
โอ้เพิ่นจะเป็นนั่น
สาธุลูกหลานในสัตว์สัตว์
จ้า
ให้นี่ให้ประชดประชันบ่หรือใด
น้ำปลาปูให้มีโชคมีชัยถือเลขสามตัวได้เถิด
เฮ้ย หลวงพ่อบอกอยู่ดิ สิว่ากูบ่สดบ่สด
กินได้ได้เด้อตัวแม่จ้าเลี้ยงเลี้ยงร้อนเงียนถือรางวัลทีหนึ่งเลี้ยงลูกหลานเด้อ
เออ เออ อืม
จอนมีใส่บ่ล่ะ
โอ้
บ่มีจ้ะปู โอ้
ว่าอยู่ว่าปูไปนำลูกหลานมาที่บอกเหี่ยวแต่งนายนะครับผม
ปูคืออัน
ท่านสมัย
พัฒนาแท้
โยมเขามายาม
โอ้
โยมเขาเจ้ามายาม
เออ
โยมเขาเจ้าถึงเลข
อืม
บัดนั้นบัดบัดน้องมาแซง
อืม
เขาเจ้าถึงเลขแม่บ่ได้นี่ พระถึงมันแล้วมั้งนี่
ยาย
คือเก่าเนาะไปใส่ก็ได้
มวยหก รุ่นหก
นี่ละค่อยค้างกันว่าปู
เออมันเป็นสี่ปีเนาะ
เอา เอฟซี ขึ้นหอดได้บ่มันธรรมดาได้บอกอีหลีเด้นี่ เอฟ ซี ถามถามหลายพ่อแต่ก็
ปูมันมีไปใส่ธุดงค์
เออ
อันจะ
ตายแล้วมั้งคะ
ทำไมเมื่อไหร่จะกลับบอกว่าว่าหาเพิ่นบ่พอคือมันตกภูเขาควายแล้ว
ว่ามึงมาอยู่ไกลกูม่วนบ่ น้องเนาะ
จ้ะ
เออ
มันม่วนตัวสัว
เออพ่อก็บอกว่าบ่ลืมว่าหรือว่าธุดงค์ไปได้ทำแล้วงูเหลือมกินแล้วก็บ่จัก
งูเหลือมกินแล้ว
กูยังคิดพ่อจอดนะผู้เดียว
จ้ะ
เออ
คิดพ่อโอ้ย
อืม
แล้วกูจะไปหามันบ่ปนกบกูกินซะบ่หากินกันบ่ กูจะไปหามึงทางนึงเลยอ้วน
โอ้ยวาสนาได้แล้วผู้ขาวปนกบให้ปู่กินกระดูกก็บ่ออก มันหาสันบ่ได้เด้ปู่
ไปเทนึงแล้ว
จ้ะ
ไปเทนึงแล้วจ้ะ
เออ
ไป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 ฮอด
อืม
บ่ถึงดอก
อืม
กูก็อยากตำรวจ
อืม
ว่ารถเขาบ่มีหยังก็เลยถอยขึ้นมา ไปหาจันแจ๊ก
อืม
ตัวไปหาจันแจ๊กมันน่ะ
อืม
ชุดกันเหมือนซุยกันน้อยเดียวหน่อยน่ะ
อืม
อืม
โอ้
กูลัดออกมาหลังโรงพยาบาลไชวัฒน์ตลาดโรงพยาบาลไชวัฒน์เห็นไหม
จ้ะ
อืม
มาทางนี้เด้
ค่ะ
พวกตัวที่คอยฟังมันบัวมันบ่เขาจะแง่เลี้ยวเลี้ยวซ้ายมันบ่ไปเลย
จ้ะ
แล้ว
หักมา
ค่ะปู่คะขออนุญาตบัดค่ำ
มาไหม
เบรกจักหน่อย
มาทำไม
บัดนี้ถ้าญาติโยมเพิ่นอยากมาหานี่มาหานี่ได้บ่หรือว่าสินำหาบ่พ้ออีก
พูดแล้วไปมาพูดแล้ว
อืม
แต่มันจำบ่ายมันได้เห็นแต่สากตัวยังไงเห็นไหม
อืม
เดี๋ยวมัน จะเห็นไหรถ โทรไปไหนเนาะสายเนาะ
อืม เอาคุยเลย
ไอ้ใส่ไว้สายให้เลย
แต่ถ้าบ่ถึงเวลามันก็บ่เปิดเนาะปู่เนาะมันก็มื้อบ่ถึงเวลาก็บ่เปิดก็บ่ได้เนาะคนเฮาก็ได้เนาะ
นะ มันมี
มัน
บ่ต้องประสงค์ใส่คน
แม่นบ่ค่ะปู่
หลวงพ่อบ่ต้องอาตมาบ่ได้ประสงค์ใส่ในเรื่องการเวลาแหละก็บ่แม่นว่า
อืม อืม
เป็นเหตุเป็นปัจจัยบ่แม่นความบังเอิญนี่จ้ะบ่มีความบังเอิญในโลกนี่จ้ะ
อืม ค่ะ
เป็นของจริงเป็นสัจธรรมที่แท้จริง
ค่ะ
แต่ คนเฮา บ่แสวงหาโมกขธรรมอันแท้จริงในชีวิตของเจ้าของ
อืม
เส้นทางมันมีอยู่ในการปฏิบัติ เป็นมรรคผลมรรคาเป็นมรรค ของทางเดิน
ค่ะ อืม
ของชีวิตมีอยู่จ้ะแต่ว่าคนคนเฮาไป ย่างบ่ถึงมรรคทางหนทางมันซื่อๆบ่มีหยังอิหยังก็สร้างบ่สู่อาศัยทางธรรมจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ทางธรรมเจริญจ้ะ
อืม
ดีกว่าป่าอย่างร้อยเท่าพันเท่าจ้ะ
อืม
ทางธรรม เพราะว่าธรรมคุ้มครองโลก บ่เป็นโลกคุ้มครองธรรมเด้
ค่ะ
ธรรมคุ้มครองโลก เฮ็ดจั่งใดเราสิไปฮอด สิไปเห็นโมกขธรรมนำเพิ่น
อืม
เฮ็ดจั่งใดเราสิรู้ในแนวทางธรรมนำเพิ่นเราสิเฮ็ดจั่งใดเราสิรู้จักเหล่าเทพเทวดารุกขเทวดานาคทุกคนพันรับแรงหมด
ค่ะ อืม
เพิ่นสิมาคุยนำเราลักษณะใดเรานอนอยู่จั่งใดเราอยู่จั่งใดเราปฏิบัติจั่งใดทำตัวจั่งใด
อืม
อยู่แบบใด
อืม
ถ้าอยู่ห้องหอเหินเดินอากาศเพิ่นก็บ่เห็นเรา
อืม
อยู่นำดินนำหญ้าจ้ะนอนอีหละเอียอยู่เพราะก้อนหินก็นอนเกลียดเกลียเลยแล้วจ้ะ
อืม
ธรรมอยู่อยู่นำกอหญ้า
ค่ะ
โมกขธรรมอยู่นำกอหญ้า
อืม
อยู่นำห่มไม้ นำก้อนขี้หินนำเหงือบหินจ้ะ
อืม
บ่ได้อยู่ในกุฏิวิหารติดแอร์เด้จ้ะ
ค่ะ
บ่มี
อืม
เพิ่นสินอน แล้วท่านพระอาจารย์เพิ่นว่า ก็สิให้ไปหาค่า ต่างระดับของธรรมไปหาโมกขธรรมไปหาคนเลย ที่ส่งไปว่า พรรษาที่แล้วจำพรรษาอยู่วังหนาจ้ะ
ค่ะ
ที่โลก
อืม
ทีเดียว
อืม
ว่า บอกบอกเมสซี่แต่ว่าเมสซี่ทางสายใต้นะ กับมีแต่คนมีฤทธิ์ เมื่อนั้นนอนอยู่หลวงพ่อนี่หลวงพ่อนี่มันยังอาจารย์ รับเมสซี่
อืม
เมสซี่เขามาฝึกอาจารย์ส่งมา
ค่ะ
มาฝึกสายใต้เป็นบ่มันเป็นซากับพิษุณีตัว
ค่ะ
ผมผ่าว่าคือมูล
อืมอืม
พิษุณีแหละจ้ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเราไปสนใจแล้วเขาเจ้าก็เลยให้สี่ยาจัดการสี่หน่อยสี่ เดี่ยว ส่งเขามา มา มาเรียน เขาเจ้ามีแต่รุ่นจบ มาแล้ว เขานางบอกว่าชั่วโมงอะจ้ะเขาก็จะชั่วโมงหนึ่งก็ต้องไปเขาฟ้า
ค่ะ
หลวงพ่อมีโมจักฟ้าหนึ่งแล้วไปหลวงพ่อมัวเต๊กกันลงไรญาติกันแล้วแบบผมช่วยปลายฟ้อนไปทั้งทางเลย มวน
อืม
แต่ว่าคือมูจ้า
จ้าปู
นี่เราจะไปสิบอกอย่างกระซังบ่คือมูเพราะว่าเขามูจะว่าการจะไปยังลักษณะนั้นระหว่างสถานที่เป็นทุกข์ แล้วเราก็ไปหาสถานที่เป็นทุกข์คือเขาฟ้ามันทุกข์ตายไรญาติตายก่อนกำหนดตายก่อนเวลาตายก่อนเกณฑ์กำหนด ครูบาครูบาอาจารย์ชั้นสูงก็ต้องมีสุนทรีธรรม ต้องฟ้อน
ค่ะ
ต้องฟ้อนกับตบมือ
อืม
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ
โอ้อันนี้ลงคลิปได้อยู่นี่ <laughs> ลงคลิปได้อยู่บ่
ได้บ่เกินหาคำจ้ะบ่เกินบ่เกินเครื่องเพ่งจ้ะ
บ่ ว่า เออได้อยืนบ่ปู
จ้าบ่ผิดกฎหมายจ้ะบ่
เตรียมเตรียมตัวถ้ารับคอมเมนต์แล้วบ่นี่
จ้าเลยจ้าไปเลยไปเลยโอ้ยไม่ใช่จังเลยไปเลยหลวงพ่อพี่ไปเลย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 
ไปเลยติปู
เจ็ดเลย
เออผู้ใดหามด่าแอด พร พารวยเด้อ
บอกให้สุบดามันบ่บอกมาดาหลวงพ่อมีเป็นหยังหลวงพ่อมีเป็นบ้ามันไส้หลวงพ่อมีบ้ามึงแหละเป็นบ้า หลวงพ่อบ่มีไม่ได้เป็นบ้ามันสูเด้
ค่ะบ่ได้สนเลยนะปู
ว่าช่วยสนหยังบาทเดียวนึงแม่ส่วนสูจักบาทน่ะเศร้าบาทก็บ่อิ่มได้หั่นหลวงพ่อมีบาทเดียวมันอิ่มแหม
บาทเดียวอีก
แม่นพวกเจ้าร้อยบาทบ่อิ่มเท่าหลวงพ่อมีบาทเดียวเด้
แม่นจ้ะปูโอ้
ค่ะ
จะเอาจังไดอีกเว้ยสิว่า
เนาะปูเนาะ